กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยก็มาพบกับ 2noobs Overwatch Center Point นะครับ ซีซั่น2มาแล้วมาเร็วมากนะทุกคนตื่นเต้นแค่ไหน หรือว่าได้ตำแหน่งเท่าไหร่แล้วก็คอมเมนต์กันด้านล่างนะครับ แชร์กันได้นะฮะของผมยังไม่ได้เล่นเลย พอ Competitive ซีซั่น2มาแล้วผมก็มีทีมมาแนะนำนะครับ ชื่อทีมมะเร็งเร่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 งนั่นเองนะครับ ข้อดีของทีมนี้คือทำให้อยู่รอดได้นานครับ เหมือนมะเร็งเซลล์ร้ายนั่นเองนะครับ ทีมมะเร็งของเรานะครับเป็นทีมที่โปรนิยมใช้นะครับ ซึ่งเหมาะกับด่านที่เป็นยึดจุดอย่างเช่นเนปาลหรือว่าด่านที่เป็น Assault อย่างเช่นฮานามุระนะครับ ก็เริ่มจากแท้งก่อนละกันครับแท้งของทีมมะเร็งของเราก็คือตัวแรกคือ Zarya นะครับ bubble ในการครอบเพื่อนครับ สมมติเพื่อนใกล้ตายแล้วก็เปิด barrier ให้เพื่อนนั่นเองนะฮะ แล้วก็ ulti มาเหมาะสำหรับ combo กับ DPS ที่เราพูดต่อไปนะครับ แล้วตัว Zarya เองเนี่ยก็มี barrier ของตัวเอง ซึ่งเอาไปชาร์จอาวุธปืนนะครับเลเซอร์นั่นเองทำให้เลเซอร์แรงขึ้นนะครับ ซึ่งเหมาะในการปกป้องจุดมากๆ ตัวที่ 2 ก็คือฮารัมเบ Winston ของเรานั่นเอง Winston เนี่ยมี barrier นะครับที่ครอบจุดได้ครับทำให้พอเราเปิด barrier ปุ๊บเพื่อนในจุดนะครับก็จะปลอดภัย หรือว่า Winston เนี่ยเหมาะในการต่อสู้กับ Genji ฝ่ายตรงข้ามนะครับก็คือเข้าไปช็อต Genji นั่นเองนะฮะ แล้ว Winston เนี่ยสามารถโดดเข้าไปล้วงหลังโจมตีตัว support ฝั่งตรงข้ามได้อย่างเช่น Zenyatta นะครับแล้ว ulti ของ Winston เองซึ่งมีประโยชน์มากๆ เปิด ulti ปุ๊บเลือดพุ่งเยอะแล้วครับแล้วก็โดดขึ้นลงทำให้ศัตรูยิงยากนะครับแล้วก็ถ่วงเวลาให้เพื่อนกลับเข้ามาในจุดได้ง่ายขึ้นนะฮะหรือว่าสามารถทำให้เราไปต่อเวลาได้ สมมติว่าเปอร์เซ็นต์มัน 98%แล้วก็โดดขึ้นลงได้อีก 1%เพื่อไปต่อเวลานะครับทำให้ทีมเรากลับมาชนะได้อีกนะครับ main DPS ของเราก็คือ Tracer นั่นเองแฟน Tracer คงดีใจมากนะครับ Tracer เนี่ยเหมาะในการล้วงหลังนะครับเข้าไปฆ่า Zenyatta ต้องเข้าใจก่อนว่า patch ที่แล้ว Zenyatta นี่ OP มากๆนะครับเราต้องเก็บมันก่อนนะฮะ แล้ว Tracer เนี่ยยังสามารถ combo กับ Zarya ได้อีกนะครับ ก็คือ Zarya ดูดทุกคนเข้ามาแล้วก็เอา Tracer ไปวางระเบิด ซึ่งเป็น combo ที่สำคัญมากๆ เป็นสามารถพลิกเกมหรือแบบ team kill ได้เลยทีเดียวนะครับ ตัวที่ 2 เราก็คือ Genji นั่นเอง Genji เนี่ยดึงเข้ามาเพราะว่า ulti มันโหดมากเมื่อ patch ที่แล้วนะ patch ใหม่ปรับแล้วผมมองว่ายังโหดอยู่ดี แล้วก็การอยู่รอดของมันยังทำได้ดีนะครับ ก็คือโดดไปโดดมาเคลื่อนที่ได้เร็วนะฮะ เพราะ Genji ก็จะเหมาะสำหรับทีมมะเร็งมากๆ เพราะอยู่ได้รอดได้นานนะครับคู่กับ Tracer ฆ่ายากนั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีคนถามว่าพี่ถ้าแบบผมเล่น Genji ไม่เก่ง หรือว่าฝั่งตรงข้าม Genji เก่งมากแล้วผมใช้ Genji ของผมสู้เขาไม่ได้เนี่ยทำยังไงดีฮะมันก็มีทีมแก้ทีมมะเร็งเหมือนกันก็คือเปลี่ยนแม็กคีเข้ามานั่นเองนะครับแม็กคีก็จะมาจัดการทั้ง Tracer ทั้ง Genji นั่นแหละนะฮะแต่ข้อเสียของแม็กคีก็คือแม็กคีเดินช้าครับตายง่ายนะฮะก็ขึ้นอยู่กับการ position ของผู้เล่นแม็กครีนั่นเองนะฮะมาถึง support นะครับ main support ของเราคือลูซิโอลูซิโอนี่ดีมากๆนะครับ มีการ heal มูมี speed boost สำคัญมากๆนะครับ ก็คือ speed boost เข้าไปยึดจุดนะครับ และมี ulti ที่สามารถ counter ulti ของฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ซึ่งลูซิโอเนี่ยเหมาะสำหรับเป็น main support สำหรับทีมมะเร็งของเราจริงๆนะครับ ตัวต่อไปก็คือ Zenyatta Zenyatta เนี่ยเอาเข้ามาเพราะว่า patch ที่แล้วเนี่ยเทพมาก แต่ผมมองว่า patch นี้มันก็ยังดีอยู่นะครับ ก็คือมี Discord Off สามารถเราโจมตีศัตรูได้แรงขึ้นถึง 30%เลยทีเดียว ซึ่งสำคัญมากครับทำให้ศัตรูตายเร็วขึ้น แล้วตัว Zenyatta เองเนี่ยก็มี orb ที่ไว้ heal เพื่อนใช่ไหมก็ติดเข้าไปที่ Winston เข้าไปก่อกวนฝ่ายตรงข้ามทำให้ Winston เนี่ยอยู่รอดได้นานขึ้น หรือว่าติดที่ Tracer หรือ Genji ก็ได้ครับ วิ่งไปวิ่งมาติดเพื่อ heal เพื่อน แล้วมี ulti ที่สามารถ counter ulti ฝ่ายตรงข้ามได้อีกเหมือนกัน ก็คือเข้าไป heal เพื่อนกลางวงแรงๆนะครับทำให้เพื่อนอยู่รอดได้มากขึ้นนะฮะ ก็มองว่า combination ของ 2 ตัวนี้ดีมาก แต่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนตัว support ตัวอื่นเข้ามาก็เปลี่ยนZenyatta ออกนะครับ แล้วก็เอาเมอร์ซี่เข้ามา เอาแอนนาเข้ามาก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมมองว่าสมดุลระหว่างลูซิโอกับ Zenyatta มันดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีคำถามมาว่า เฮ้ยพี่ผมไม่ได้เข้าคิวพร้อมกับเพื่อน 6 คนอะไรอย่างนี้ หรือว่าผมเข้าคิวพร้อมกัน 6 คนก็ไม่คนอยากเล่นด้วย ถามว่ามีทีมที่เล็กกว่านี้ไหม นี่ผมสร้างเองนะ ก็เป็นทีมมะเร็งแบบเวอร์ชันเล็กๆละกันเริ่มจากแทงก่อนก็คือ Zarya ตัวนี้สำคัญมากที่จะ combo กับ DPS นะครับ DPS ของเราก็คือเลือก Tracer นั่นเอง Tracer เข้าไปล้วงหลังยิง Zenyatta หรือว่าตัว sup ใช่ไหมแล้วก็สามารถ combo กับ Zarya โดยการเปิดหลุมดำฮะดูดเข้ามาปุ๊บแล้วก็วางระเบิดปุ๊บ ผมว่ามันใช้ได้ดีมาก นี่เหมาะสำหรับทีม 2 คนด้วยนะครับ ก็คือเป็น Zarya กับ Tracer แล้วถ้าสมมติจะเลือก support เนี่ย ตัวที่ 3 ผมเลือกเป็นลูซิโอนะ เพราะว่า speed boost Sound Barrier มันดีมากเลยอะ่ะ มันเหมาะสำหรับการสร้างทีมเล็กๆ มากๆ ก็เป็นลักษณะของมินิทีมมะเร็งนะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยสำหรับทีมมะเร็งของเรานะครับ ก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ หรือว่ามีเฮ้ยทีมนี้ดีกว่าพี่อะไรอย่างงี้ ก็ใครที่ชอบคลิปของเราก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด sub channel เราไว้เพราะคลิปเราจะออกทุกวันพุธก่อนเที่ยงหรือวันอาทิตย์ก่อนเที่ยงนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ กดไลค์กดแชร์ครับ บ๊ายบาย